ไปไหน Channel สวัสดีค่ะ ไปไหนกับจีนี้สำหรับคลิปนี้
ใส่เข้าไป
เราจะพาไปที่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
โอเคแล้วก็
ไปค่ะ
เราจะเปิดเครื่อง ตรงนี้ก่อน เปิดเครื่องตรงนี้นะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าเช้านะคะที่โรงแรมตามสบาย
นี่ไปทางนี้จริง ที่เปิดคลิป ก็จะรอ
จังหวัด นครสวรรค์นะคะ
อ่ารอแป๊บ
ในห้องพัก
มีขั้นตอนบอก
ทางโรงแรมจะ
มีวิธีบอกด้วยว่าใส่ยังไง
รับแขกด้วยกาแฟ จากสตาร์บัคแล้วก็ดอยช้างนะคะ
แกะยังไง
เราก็เลือกชงได้ตามใจชอบเลยค่ะ
ต่อไป ลองรอยช้างก่อนเลย เราก็จะ นำสตาร์บัคใส่ไป
เครื่องชงกาแฟแบบนี้ก็เรียกได้ว่า
ใส่เข้าไป
ยังไม่เคยใช้นะคะ แต่ทางโรงแรมก็
อืม
มีคู่มือไว้ให้นะคะ
ก็เลย
เรียกได้ว่า
แล้วก็
กว่าจะได้กินกาแฟก็
อืม ปิดเครื่อง
สนุกเลยล่ะค่ะ
แล้วก็ โยกเอ๊ะเปิดเครื่องก่อนจึ๊บ ประมาณสามสิบวิ อ่าสามสิบวิแล้วก็โยกมาแล้ว น้ำไหลออกมานี่ น้ำไหลออกมานี่แค่นั้นเลย อืมแต่บักนุ่มกว่าเปรี้ยวแต่นุ่ม อันนี้เปรี้ยวโดด ดอยช้างเปรี้ยวโดดไปเลย อันนี้เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวนุ่มๆ โอเคจบการรีวิว ไปหาน้ำตาลมาใส่แพ็ค
และทางโรงแรมได้จัดอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์ไว้ให้เรา ทานตามสบายตามใจชอบเลยค่ะ และเสร็จแล้วเราก็จะออกเดินทางพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวณที่หนึ่ง ไปไหนไปกันเลยค่ะ ไปชมค่ะ
มันไม่ทำอะไรตอนนี้พ่อบอกมันจะไม่ทำอะไรมันจะนิ่งมาก ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ต้องไม่แยแสเลยเลยวะ
นี่นี่รูปปั้นหรือเปล่า ภาพนิ่ง นี่ภาพนิ่งที่อยู่เก้าอี้ไม้ นี่
มาน่ารัก
นี่
ครับ
ให้อาหารปลา แล้วก็ เจ๊จะให้อาหารปลาที่ เอ่อทหารทหารช่างใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าแค่หับไป
ฟาร์มแกะทหารช่างที่ค่ายจิรประวัติ
นั่นไง
หนูนี่นี่ไปให้ทางนู้น
มันไม่เห็นคือคือคือ
แต่เพื่อนบอกว่าไม่มีปลา
อ่ะ
<laughs> บอกนู่นไงมันก็มีอยู่นู่น
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราเยอะฝั่งนู้นดิ ปลาน้องไปไหนอ่ะ
หวานหวานแล้วก็หายเลยนะครับ
บ่อนู้นกินทุกเวลา อยากได้บ่อที่กินทุกเวลาจัง
อ่า ไอ้นี่นี่ปลาขึ้นกินแล้วครับเนี่ยนี่ก็ขึ้น
ไป อันนี้ขึ้นไม่ที่หวานแล้วค่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้หวานแล้วเขาก็เลยมา
ไอ้นี่ปลาปลานิลไม่ค่อยขึ้นบ่อเนี้ย แต่แต่บ่อนี้บ่อนี้แวบหายเลยนะ <laughs> อีบ่อนี้แวบหายเลยนะ
นี่น้องน้องนี้มาทางนี้ลูก
อ๋อ บ่อบ่อนี้เราแวบหายเลยเนี่ย
น้องกินยาเปล่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
น้องกินยาเปล่า
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อะไรครับแก
สิบสามสิบสี่สิบสี่ตัว
ถ้าแกก่อนนอน
เฮ้ยสิบห้าตัว
เมื่อกี้จะบอกอะไรนะ
อะไร
เมื่อกี้บอกอะไร
สนามยิงปืนด้วย
ยิงเลยไหมล่ะ
เอ้ยยิงธนู
เขาเปิดไหมล่ะ
เดี๋ยวไปสี่กรัมโอ้ยก็ได้วะ
มือตื่นไปหมดอุ้ยตกใจน้อง
เอาเอา
น้อง
ไอ้น้อง เร็ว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 
พาจอนวิ่งมาหน่อย
เอากินไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าตกใจหมดเลย
โอ้ยช่วยแม่
ช่วยถือหน่อยเอาวางลง แล้วแม่ถือแม่ถือกล้องให้หน่อยหนูจะได้ให้อาหาร
มานี่เร็ว
เจ๊นี่นี่
มานี่
กินไม่กิน
เออแม่ถือกล้องให้หนูได้หนูแม่จะได้ถ่ายหนูสองคนเอาให้อาหารอ่ะ
มานี่มานี่
อ่ะเอากับเจ๊มา อุ้ยทางนี้ทางนี้วิ่งมาใหญ่เลย
เธออย่าเหยียบเท้าเธออย่าพาเรา
เอายี่สิบบาทเหรอ นี่ค่ะยี่สิบบาท เอาเดี๋ยวคนละสองกรัม
ถือไปให้ม้ากินถ่ายรูปกับม้าก็ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ได้เนี่ย ไอ้สองตัวนี้ใจดีไอ้ม้า
มันจะไม่กระทืบหนูใช่ไหม
มาทำภาพนิ่งหน่อยไอ้ถือย่าเนี่ย
ไปให้อาหารหมาดีกว่า
กินเลยลูกกินเลย เจ๊จะไปให้อาหารมาเจ๊บอก
แล้วนะไปให้อาหารมาแล้ว
เขาวิ่งมา
ไปเที่ยวทดลอง
อันนั้นหนักจริงหนักแบบหนักอึ้ง Animal Land
ค่าอาหารห้าบาท
ไหน
อะไรไหน ให้อาหารรู้เปล่ามีจะมีคนมากิน
ไอ้
นั่นไงกวาง
กว้างเลยเหรอ โอ้ยนอน
เล็กเสียงน้อย
นอนนอนมาเร็ว มีตัวเดียวเหรอ
สองตัวสามตัวสี่ตัว
ให้ทีให้ที
สี่ตัว
ให้ทีให้ที
ห้า
อ่ะเคยเห็นว่ามีกี่ตัว
สี่ตัว
นอน ไม่มีอาหารให้นอนน่ะ
ค่าอาหารห้าบาทแล้วอาหารอยู่ไหนอะ
ไม่มีอาหารให้นอนน่ะ
อาหารยังไม่มาเลยน้องเอ้ย
กวาง
มันไม่ชอบตรงนี้เลยอะ
ทำไมอะ
ไก่ดำ
งูกัดงู
โอ้ยพ่อ
เฮ้ย นี่ไงอาหาร
ยอดยอดยอด
อุ้ยเป็ด
กระต่ายกระต่ายนี่กินอะไรครับกินกินผัก บุ้งเหรอผักบุ้งเอาไปสองกรัมไป ไปสองกรัม
ไปสองกรัมไม่หมอ
นั่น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 
เออหมดก่อนก็มาเอา
นั่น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 
อันนี้อาหารอะไรเนี่ย
ข้าวโพดเราให้อะไรอ่ะ
ข้าวโพดให้อะไรเนี่ย
ให้เป็ด
ไม่รู้เหมือนกัน
นั่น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 
เฮ้ยเป็ดน้อย
เออจิกมือฉันนะ
เฮ้ยน่ารักถึงน่ากลัว
ไม่โอ้ ก็อาจจะเป็ดก็อาจจะ
นั่นไงกวาง
กินไหม
น้องกินผักบุ้งได้ไหมกวางเอาคนทานอาหารไปไหน
นู่นไงเขารอกินอยู่น่ะ
พ่อคะ กวางกินผักบุ้งได้ไหม
นั่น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 
กวางกินผักบุ้งได้ไหม กินได้ไหมอ่ะ
น้องให้เขาเขาถ้าเขาไม่กินเขาจะดมเฉยๆนี่
เนาะ น้องกลัวไหม น้องกิน
อ่ะกินลูก
ล่าสุด
กวางกินผักบุ้ง
เดี๋ยว
ไม่ห้องอื่นใช่ปะคะ
กวางกินผักบุ้งได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยว
ได้
ข้าวโพดได้ผักบุ้งได้หัวอาหารกวางก็มีครับ
พี่ซื้อ
อันไม่
นี่ไงเอา
อันนี้ใช่ไหม
ไหนอัน
อ่าใช่
อันนี้ครับ อันนี้ อันนี้
อาหาร
แล้วอันนี้
อันนี้
กวาง
อันนี้ให้ใคร
กระต่าย กวางก็ได้เป็ดก็ได้ครับ
กระต่ายข้าวโพดลูก
คนละห้าบาทใช่ไหม
อ่ะหยิบไปได้ไหมใจอ่ะไม่ถ่ายเลย
พี่จ่ายเอง
เจ๊จะวันนี้เจ๊จะเปย์สัตว์
ปอตังฉันหายไปไหน
อยู่กับแม่นี่
โอ้ย
<laughs> ทำไมไม่ถามล่ะ
ก็บอกอยู่อ้าวกระเป๋าตังหายไปไหนวะ
อ่ะ ตังเจ๊เจ๊จะเปย์วันนี้เจ๊จะเปย์น้องๆผู้ยาก ผู้อยากหิวอาหาร
เดี๋ยวจะให้อยู่
<laughs> วันนี้วันนี้เจ๊จะเปย์เปย์น้องผู้อยากกินอาหาร <laughs> รอเพียบเลยเนี่ย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเลยนะเปย์เปย์ อ่ะข้าวโพดคือให้กระต่าย
อันนี้ว่าอันนี้ให้เป็ด
หัวอาหารน่ะคือให้กวาง
ให้อะไรก็ได้เนี่ยคน
ไม่แค่อาหารกวางยัง
ให้แล้ว
นี่ผักบุ้งได้ยังลูกๆให้
อืม
ไม่น้องมองด้วย
เออเอาเฮ้ยดูดีนะเนี่ย
ห้าบาทเองอ่ะ
หนึ่ง
กินอิ่มแป้ไปเลย
สอง
เราซื้อไปผัดเองได้ไหมผักบุ้งเนี่ย
ดูดูมองพ่อดูมองพ่อ
<laughs> ยอดผักบุ้งงามงามพอ
สาม อ่ะยี่สิบบาทของพี่
เราจะกินกินกับส้มตำเลย
ไม่ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
นี่คืออะไรอันนี้ให้อาหารอะไร
ไม่เป็นนะหัว
มันมองพ่อมันหิว
เออดูดิ
เป็นหัวหา
ดูดิ
ไม่โลก
เนอะ
มองแบบ
เออมองแบบ
ไหนล่ะ ไหนล่ะอาหารนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เงยอ่ะ
<laughs> ไหนไหนอาหาร
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้
อืม
อ้าว
ใจเย็นๆ ใจเย็นอยู่นะ
เจรู้สึกว่าจะชอบเป็ด
อันนี้กินอะไรอ่ะ
คนไทย
นะ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยเดี๋ยว
เกลียดกาบกิน
กินข้าวโพด
อ้อยกินอ่ะ
ข้าวโพดมั้งกินไปเลย
ใจเย็นใจเย็น
เป็ดอันนี้เป็ดอะไรอ่ะสีเหลืองๆเนี่ย
นี่เป็ดนี่นะจะเป็น
พอโตขึ้นมันจะเป็นแบบเป็ดขาวเอ๊ะ
ว้าว
เด็กๆเป็นเป็ดเหลือง
อันนี้เป็ดเทศนะเออ
เป็ดเทศเหรอ
โตขึ้นมาเป็นแบบนี้นะอืม
นึกว่าโตขึ้นจะเป็นแบบนั้น
อยู่นี่อยู่เขานี่
เฮ้ยไก่อะไรอ่ะขนปุยๆน่ะ น่ารักจัง
อ้าวหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไอ้ปักกิ่ง
แย่งกันกินใหญ่เลยเจ๊ให้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เนี่ยน้องน้องเหมือนยังหิว
หมดแล้วโอ๊ย หมดแล้วเหรอ
น้องเหมือนยังหิวอยู่เลย
เองกินเองกินอันนี้ไหมอ่ะงอ
นู่นน่ะไก่ก็วิ่งมา
ทำไมเธอแย่งน้องตัวเล็กกินหมดเลยอะ
กวาง
กวางกวางงอนละกวางไม่สนใจแล้วหนีแล้ว
กวาง
เราจะไปฝ่าดงลูกเสือเขาเนี่ย มันจืดแบบ จืดแบบจืด
เราจะไปยิงธนูกันปะ
ไป
นี่โมแลน
ตรงยิงธนูอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อไปด้านนู้นครับ
มาเตี๋ยวมาข้างหลัง
อีกแล้วล่ะ
ไป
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 ไปพ่อไป
ไปว่ามีตุ๊กตาหมีด้วย
เงี้ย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 
น่ารักไป ครับผมโอ้ย
อะไรวะ
การสั่นไหมเนี่ยการสั่นไหม อยากกินอยากกินบัว
อันนี้เราไม่
มันยังไม่เป็นหมาก
อันนี้เราข้ามห้วยด้วย
มันเป็นสีชมพูมันจะกลายเป็น
กล้วยน้องเป็นหน่อ
จะกลายเป็นหมากบัว
มันจะตกไหมเนี่ยว่า
นี่บ้านพักละ
ตกก็ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บแต่ว่ามันจะเลอะอะ
เราจะไปยิงธนูที่ไหน นี่เป็นการเที่ยวแบบว่า
ไป
adventure จริง
เดี๋ยวยิง
ๆรองเท้าผ้าใบต้องพร้อม
แล้วดูการใส่รองเท้ามานะคะแต่ล้วนๆ
เพราะว่าตอนแรกนึกว่าจะแบบไปค่ายเป็นที่แค่ให้อาหารแกะนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ที่ไหนได้
เยอะ
ก็เลยเขาก็เลยงง
เยอะ
ไหนว่ากระต่าย
กระต่ายอยู่ข้าง
ใน
ก็ได้
ใน
ใน Animal Land
อยู่นู่น
เนี่ย
ไง
แล้ว
อือหือ
แล้วไหนคือ
จิต น่าจะเป็นน้ำหมักชีวภาพใช่
ไหนคือคืออะไรไหนคือธนู
นี่เป็นอะไรนะ
อันนี้สวนผักสวนครัวบอก
สวนที่เป็นพอเพียงเลยเกษตรพอเพียง
เฮ้ย
โอ้
มีลูกแม่คอสีอันนี้ด้วย
นี่ก็มันจะมีลูกเสือเนี่ยเนตรนารีเขาเขาค่ายที่นี่ก็ง่ายต่อการสอน
เห็ด
อันนี้คืออะไร
นักเรียน
นางฟ้าฟ้าฟ้า
โครงการเพาะเห็ดนางฟ้า
โครงการเพาะปลูกเห็ดนางฟ้า
แล้วไหนธนูอยู่ไหนอ๋อนี่เจอ
เออหรือว่ากินอันนี้แหละ
ใช่ใช่กินนี้ถูกแล้ว
แล้วเจอแล้วเจอนี่ไง ใช่นี่ไงธนู
เราจะยิงธนูอยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ แล้วแล้ว
เป้าสะอาดไหมวันนี้
ประสาทแน่นอนกูเอง
กระท่อมหนึ่งกระท่อมสองกระท่อมสาม
ข้อสาม เราจะเลี้ยวผ่านกระท่อมเข้าไป
โอ้พ่ออย่าลงพ่ออย่าลงข้างทาง
ว้าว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 
เดี๋ยว เดี๋ยวกลัวได้ลงข้างทาง
อ่าเนี่ย
เราจะไม่อาบน้ำไม่เป็นไรหรอก
เราจะมีเรื่องไปอาบน้ำที่โรงแรม
ไป
ไหนอ่ะ
ไปยิงก่อนเลย
น่ายังไงพี่คนนั้นมาแล้ว
พี่เขามา
ต่อไปจับเชือก
จับอย่างนี้
จับธนูตั้งขึ้นแล้วก็จับ
ไม่ต้องเอานิ้วชี้ไปจับจับลูกธนูอ่าปล่อยเลยอ่า
จับเชือกอย่างนี้
ไม่ไม่เอามือเนี่ยจับตรงนี้ จับอย่างนี้
จับอย่างนี้เหรอ
เออ
เออเอาไม่ต้องเอา
จับ
นิ้วชี้
นี้ออก
จับจับธนูตั้งเลย
ไม่ต้องจับอย่างนี้
เอานิ้วเอานิ้วเอานิ้วจับลูกไว้
อ่า
แล้วก็ตั้ง
จับตั้ง
ตั้งตั้งธนูคันนี้
ตั้งอย่างนี้
นี้
เออ
อ่าแขน
อ่าง้าง
โอ้ย
ซ้ายดึงแล้วแขนขวาดึงเข้ามาหาตัวครับ
อ่า
แขนซ้าย
แขนซ้ายดึงไว้ตลอดครับแล้ว
อ่าเล็ง
ดึง
แขนขวาดึงอย่างเดียว
อ่าดึง
อย่างนี้
ดึงดึงอีกดึงกันแรงแรงแรงกันนี้แรงกันนี้ แรงกันนี้
ปล่อยยังอ่ะ
แรงกันนี้
ปล่อยยังไง
ก็ปล่อยไปเลย
มันไม่ปล่อย ปล่อย
ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนอย่างงี้อย่างงี้จับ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  นี่นี่ทำอย่างงี้นี่ทำอย่างงี้อย่างงี้นี่แล้วดึงมาอย่างงี้ดึงมาอย่างงี้ดูดูดึงมาอย่างงี้แล้วเราปล่อยก็คือปล่อยอย่างงี้
ก็ไม่ได้จับไว้นี่ ปล่อยเชือก
ปล่อยอย่างงี้เห็นไหม
อ๋อ
เอา ดึงแรงๆดิ เอาใหม่เอาใหม่อ้าว
พี่บอกแล้วว่า
นี้
ง้างแรง
ง้างแรงแรง
แรงแรงเลย
ปวดแขน
ดึงแรงๆดิ ไป
เออ ปวดแขนข้างนี้
ไม่เป็นไรสีดอกอีกสีดอก
ไปเลยสี่ดอกอ่ะ
ของพี่สีดอกนี่ของของของตีเดี๋ยวของพี่
เออ นั่นแหละประสบการณ์ดูไว้ละ ประสบการณ์ที่ดี
อันนี้จะเบากว่าระวังน้องน้องระวังน้องนะลูกน้องไอ้เจ๊น้องนี่
ประสบการณ์ที่ดี เออ ต้องต้องระวัง
มันจะตาม
เราจะเป็นแครี่ใน อาร์ วี เป็นเทล
เอาอยู่ไหนวะอ๋อหนาเกมมาเหรอ
ระวังนะ
หนึ่งสองสามหันมายิ้มหน่อย
อยากช่วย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 
ไม่ถ่ายไอ้หนูใหม่ไม่ถ่ายหนูให้หนูเดี๋ยว
ให้เอา
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
เป็นไอ้ชักปืนครับ
เด้อแม่นเนี่ย
หลังคา
อื้อหือ
แม่พ่อยิงแรงเลยอ่ะ
ออกซ้ายนิด
ก็ลูกลูกทะลุเข้าไปในกองฟาง
ๆเดี๋ยวเพิ่มอ่า ครับ
นะครับจับจับเชือกอย่างเดียวครับอันนี้รวมไหม
อืม
น่าจะไม่รวม
นิ้วชี้ไม่ต้องล็อกปลายนั่นเออ
อย่าหันอย่าหันหาคนนะลูกนะ
นิ้วชี้ไม่ต้องปล่อยปล่อยเลยก็ได้เพราะมัน
เออปล่อยเลยเพราะเดี๋ยวมันจะลูดนิ้ว
จะมีบาร์ล็อกอยู่นะครับ
อ่า
แล้วจับตั้ง
ครับ อ่า
จับตั้งก็ดึงเชือกแขนซ้ายตึงแล้วแขนขวาดึง
ดึงเชือก แม่มาทางนี้เราน่ะ
แม่กลัว
นี่ใช่ไหม
นั่นแหละครับแล้วก็ลงเข้า
แล้วก็ปล่อย
โอ้มันจะเบี่ยงเบี่ยงนะลูกจะเบี่ยงไปซ้ายไปขวา นี่เนี่ยระวังโดนน้อง
โอ้ย ผลงานครับ
จับเชือกอย่างเดียว
เชิงเดียว
แขนซ้ายยืดแขนซ้ายตึงกว่า
ไปดูคนนู้นดีกว่า คนนู้นคนนี้เป็นแล้ว โอ้โหอันนี้คือ ช่วงล่างนี่พังยับเยินครับผมบอกเลย อันนี้คือช่วงล่าง
ยังไม่เสร็จเลย
เล็งก่อนสิเล็งค่อยยิงสิ
ดูคนนี้ครับผมโอ้โหอันนี้นี่หูขาดครับผม
โอ้โห
ยิงกันถึงกับหูขาดเลยทีเดียว
ไอ้กลมๆนี่คือหมายถึงหัวคนใช่ไหม
ใช่
มองไม่เห็น
อันนี้ไอ้เป้าเป้าเล็กมันเป็นเป้ายิงปืนครับเอามาลองแล้ว
อืม
เอามีมีปืนไหมคะ
แต่คนยิง ปืนมีครับแต่มันไม่ยังไม่ได้ออกมาเลยครับมันเป็นบีบีกันครับ
อืม จะอยู่ธนูไปก่อนตอนนี้
กุญแจกุญแจคนล็อกเอาไปคน
ยิงใส่หัวยิงใส่หัวโอ้โห
เออ โอ้โหคนนี้รู้สึกจะ
นี่นี่แม่นแล้วแม่นแล้วลูกสาวแม่นแล้ว
เออนินินนินินนี่ ชักน่ากลัวแล้ว
เจ๊ อย่าปั๊บ
หลังคาเป็นหลัก
เจ๊นะ
โอ้ยหูซ้ายครับผม หูซ้ายครับผมบอกเลยว่าหูซ้าย อ่ะแล้วมีการลักมีการลักธนูกันเกิดขึ้นครับผม
นี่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 โอ้
มาตังนี้
อยู่ไหนวะ
นู่นน่ะข้างบน